ทีนี้อีกหนึ่งดราม่ากันบ้างนะคะ ในช่วงนี้นำมาฝากกันคุณผู้ชมช่วงนี้ดราม่าเยอะนะ แต่ว่าอย่าไปเครียดมาก แต่ทีนี้มันเกิดประเด็นดราม่าเกี่ยวกับเวทีการประกวดนางงาม พี่ตั้งโอหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยจำแฮชแท็กนี้ได้ไหม
อะไรจ๊ะ
สำหรับปิงปิงนาง สิบสอง
อ
เออคุ้นๆกันไหมคุณผู้ชมค่ะเมื่อปีที่แล้วนะมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ
ืม
แต่ประเด็นล่าสุดคุณผู้ชม ที่เราจะอัปเดตก็คือเรื่องราวการประกวดเวทีนางงามก็คือนางสาวไทย ที่เขามีการคัดเลือกนะคะผู้เข้ารอบ
ค่ะ
ห้าสิบ คนสุดท้าย ปรากฏว่าค่ะสาวสวยคนนี้ที่เห็นนะคะก็คือสาวปิ๊งจิดาภาค่ะ ผ่านเข้ารอบ ห้าสิบ คน และเธอคนนี้แหละค่ะที่คือฉายาปิงปิงนาง สิบสอง เพราะว่ามันเกิดเรื่องราวนะคะ หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะเวทีนี้ไม่มีการคัดกรองเลยเหรอ ไม่เช็คเลยเหรอว่าประวัตินางงามแต่ละคนเนี่ยเป็นมายังไง ทั้งๆที่ต้องบอกว่าพูดถึงสาวปิ๊งคนนี้นะคะ เธอก็จะมีประวัติคือได้ฉายาปิงปิงนาง สิบสอง มาก็คือเรื่องราวการทำทารุณกรรมสัตว์นะคะที่หลายคนได้ติดตามกัน แล้วก็ยังมีเรื่องราวที่เธอนั้นนะคะมีการฝ่าด่านตรวจด้วยนะคะของตำรวจนะคะอีกทั้งยังเคยเหยียดเชื้อชาติ แล้วก็คอนเทนต์มีคอนเทนต์อ้วนผอมด้วยนะคะคุณ แล้วก็ตอนนี้ก็คงเป็นที่กำลังจับตามองนะคะว่าเอ๊ะยังไงนะทางกองประกวดเนี่ยจะมีการคัดตัวแล้วก็เธอเนี่ยได้ผ่านเข้ารอบ ห้าสิบ คนสุดท้ายไงคะแต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทางกองเนี่ยจะว่าอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
แต่ก็มีชาวเน็ตไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยละค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอเคยแบบว่าขับรถอยู่บนถนน
อืม
แล้วก็คนขับเนี่ยเมา แล้วก็มีการฝ่าด่านตำรวจไปนะคะ
อืม
แล้วก็มีการมีติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยไงจากคลิปหัวเราะคิกคักตอนเพื่อนทำโทษหมาด้วยการตีแล้วก็ถุงครอบหัวนี่แหละนะคะ ก็คือที่มาของปิงปิงนาง สิบสอง นั่นเองนะคะ
อ่าพอเข้าไปรอบลึกคนก็เลยอยากจะให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของวีรกรรมที่ผ่านมาสัก่นิดนึงว่า
อืม ใช ค่ะ
สมควรแล้วหรือเปล่ากับตำแหน่งเนาะถ้าเข้าไปในรอบลึกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เหมาะไหม อืม ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามแล้วก็อัปเดตกันนะคะ
อืม
ว่าทางกองกองประกวดเนี่ยจะออกมาว่ายังไงบ้างนะคะ
ค่ะ